หืม ต้องการความอบอุ่นมากเลยใช่ไหมดูแม่พอใจที่นอนอยู่โน่นน่ะ ไอพี่บิ๊กเนี่ยมันจะโพดไปแล้วนะพี่บิ๊ก ฮะ มันจะ ฮะแม่แกว่าใจนอนอยู่นี่เหรอฮะ หลับอยู่นี่เลยแล้วพี่บิ๊กกลับไปไหนเนี่ยพี่บิ๊ก อ้าว ไอพี่บิ๊กเนี่ยมันจะโพดไปแล้วนะพี่บิ๊ก ฮะ มันจะขาดความอบอุ่นอะไรป่านนั้น ถามเลยสิ ฮะ จะขาดความอบอุ่นอะไรป่านนั้นเนี่ยฮะ ฮะ โอ้โห มีความสุขเหลือเกินนะ พี่บิ๊กมีความสุขเหลือเกินนะเราอะ หืม ต้องการความอบอุ่นมากเลยใช่ไหมดูแม่พอใจที่นอนอยู่โน่นน่ะ ฮะเราไม่อยากมาหลับอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ฮะ แอบมาหลับอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยถามจริง หืม แอบมาหลับตอนไหน หืม มานอนกอดกันจะแม่อยู่เนี่ยซุกกันอยู่เนี่ย อาบน้ำยังเนี่ยอาบน้ำหรือยังเนี่ยมันนอนให้เขากอดเนี่ย ฮะอาบน้ำหรือยัง ถามได้ยินไหมอาบน้ำหรือยังไม่ต้องมองหน้าเปลือกเปลือกเลย ไอ้เจ้าเนี่ยมันแสบมากเลยเนี่ย ฮะ ขี้อ้อนสุดๆเลยนะเราอ่ะ